สวัสดีครับวันนี้น้องเผ่าพันธุ์จะมาร้องเพลงนะครับ น้องเผ่าพันธุ์จะร้องเพลงให้ฟัง นี่น้องเพลงเผ่าพันธุ์นะครับน้องเผ่าพันธุ์แล้วก็พ่อทัก จะมาร้องเพลงให้เด็กๆทุกคนฟังนะครับ เด็กๆให้มาร้องมาฟังนะครับ วันนี้ เป็นรายการทอล์กโชว์นะครับ ตัวนี้เป็นเด็กขี่จักรยานนะครับเด็กขี่จักรยานไป โรงเรียน นี่เป็นเด็กดีนะครับเด็กดี คนนี้เป็นเด็ก เด็กเด็กน้อยนะครับ
โทรศัพท์มา
มาจากโรงเรียนบ้านน้ำเย็นนะครับวันนี้ กลางร่มไปแล้วไปฮับที่ละไปฮับเด้อ คนนี้น้องเผ่าพันธุ์นะครับ เด็ก น้อยผู้ไร้เดียงสานะครับยังไม่รู้ที่รู้แดนอะไรนะครับ คนนี้เด็กชายเกมครับ เด็กชายเกมบอลนะครับ แต่คนนี้ก็บอลนะครับ บอลน้อยสอกินเกลี้ยงนะครับ มีอะไรกินกินหมดนะครับคนนี้ ไม่เหลืออะไรครับ มันแดกทุกอย่างที่ขวางหน้านะครับคนนี้ ทีนี้ก็เจมนะครับ เด็กน้อยผู้อาภัพนะครับ เกิดมายังมีความรักเลยนะครับคนนี้ เป็นเด็กกระแดะ คนนี้ก็กระแดะเหมือนกันครับดูทำปากจู๋ๆเลย แลบลิ้นด้วยนะครับโอ้โห มันยิงแค่วใส่กล้องเลยนะครับ มันย่านกล้องแล้ว นี่เด็กชายเก็บนะครับ แมนอยู่กรุงเทพนะครับคนนี้ มันอยู่ตัวคนเดียวครับอยู่บ้านคนเดียว หุงข้าวกินเองนะครับคนนี้มันเก่งมากเลย อันนี้ก็เก่งครับ นี่ยิ่งเก่งเลย คนนี้เก่งมากๆเลยนะครับไม่ร้องไห้เลยครับตอนนี้ ฟังอย่างเดียวนะครับเด็กคนนี้ ฟังอย่างเดียว ครับดูท่าจะอยู่แล้วนะครับดูท่าจะหลงกลนะครับตอนนี้ อยากเล่นกล้องแล้วอยากเล่นกล้องแล้ว โอ้
คือมาโทรหามันน่ะ
งั้นแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวทีมงานของเราจะมีภาพเด็ดๆมาให้ชมอีกสวัสดีครับ